สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเคาน์เตอร์ครัวที่รถทำเองนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนี้ราคาเบาๆค่ะ ไม่เกินหมื่นบาทเราก็ทำเองได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปเนี่ยก็จะเห็นขั้นตอนแรกตั้งแต่ที่รถปูกับเอ่อไม่ใช่สิ ก่ออิฐมวลเบานะคะ อันนั้นเนี่ยเราใช้เวลาทำอยู่ประมาณ สามสี่ วัน เพราะว่ามันมีไปทำงานที่ออฟฟิศบ้าง แล้วก็รอคนตัดกระเบื้อง เอ้ย ตัด ตัดอิฐนะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ เราใช้เวลาปูสองวัน นะคะ เพราะว่าต้องรอตัดพวกนี้ รอตัดอันนี้ ส่วนผนัง หนึ่งวันเสร็จ นะ ผนังหนึ่งวันเสร็จ ส่วนพื้น สามวันเสร็จ เพราะว่าต้องรอคนมาตัดให้ ห้องครัวทั้งหมดที่รถทำ ราคาไม่เกินหมื่นนะคะ เดี๋ยวลงรายละเอียดให้ว่า ใช้อะไรเท่าไหร่นะคะ รถเริ่มทำตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภา เสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภา อันนี้ก็ยังเหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ แต่สามารถใช้งานได้แล้ว ขึ้นไป ยืนได้ ไม่ถล่มนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่างสนใจ ก็ลองทำเองดูได้ค่ะ อันนี้ในส่วนของประตูนะคะ ประตูวันนี้ซื้อมาที่ แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ข้างในก็ มันก็จะปล่อยโล่งยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยทำทีหลัง อืม ตามความแข็งแรง พูด สองมา เหมือนกัน อันนี้เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดข้างในเนาะ พอดีว่าปูนที่ซื้อมาเนี่ยมันหมดกับการปูพื้นไปพอดี เดี๋ยวค่อยทำอีก อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้ง พี่ชายต่อให้ อันนี้ ข้างนี้เนี่ยที่ยังไม่ได้ใส่อะไรก็ อุปกรณ์ที่ซื้อมาคือแบบหมดพอดี อันนี้ ที่เราเห็นดำๆตัวนี้มันจะเป็น แผ่น เอ่อ แผ่นสามมิติ สีดำ จะไม่ไม่ใช่กระเบื้อง ไม่รู้จะทนหรือเปล่าลองดูก่อน อันนี้เราปล่อยโล่งไว้นะคะ แล้วก็ ซื้อชั้นนี้มาใส่ ชั้นนี้ซื้อในราคา ห้าร้อยกว่าบาท นะคะ ทั้งหมด เราอะแดปเอา นี่ ประมาณนี้